เอา ก็มาอยากก๋วยเตี๋ยว
ตั้งแต่โควิดแล้วพี่
ไปหาเสียงให้ ช่องนี้เป็นการ
ใช่ไหม
คุณป้าขาแล้วขายก๋วยเตี๋ยว10 บาทเนี่ยพอได้กำไรไหมคะคุณป้าขา
ก็ได้นะบางคนก็ทุนน้อยก็เราก็ต้องขายอ่ะบางคนก็เราก็ไม่ได้ อาจจะเอากำไรมากมาย แค่คนในหมู่บ้านแค่นี้
อืม อันนี้จะเป็นเครื่องเย็นตาโฟใช่ไหมคะ
เครื่องเย็นโฟค่ะ
เอามาถวายด้วย ฝั่งนู้นเขาให้เขาขายกาแฟ
อันนี้คือเนื้อใช่ไหมคะอันนี้คือไก่เนาะ
จ้า ไม่ได้ไก่ แต่ไก่ไม่ได้กินตลาด
กว้างไม่ไหวแล้วพี่ ยอมเนี่ยน้ำท่วมอ่ะ
คุณป้าขาอันนี้มันมีอะไรบ้างคะคุณป้า
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะ เริ่มที่20 บาทนะไม่ได้เป็นน่อง อันนี้ต้มยำค่ะ อันนี้น้ำตกหมู อันนี้น้ำตกเนื้อ อันนี้เย็นตาโฟค่ะ
10 บาทหมดเลยเนาะ
จ้า
ไม่ต้องมีลูกค้าได้มาเอา
10 บาทเองใช่ไหมคะคุณป้า
10 บาทค่ะ
ไม่ต้องทำกับข้าวกินสองคนตายาย สองคนละถ้วยก็พอแล้ว
อืม
แรงๆถ้าไม่แรงฉันไม่ให้กินนะ แรงๆ
ผ่านไหมไหมคะผ่านไหมคะ
ให้แรงกว่านี้อีกไม่ผ่านไม่ให้กินฟรีอ่ะ
โอ้ แรงกว่านี้เหรอ
ให้แรงๆเยอะต้องความเห็นไหมคะแรงๆอีกหน่อยนึง
ผู้ใดนี่เอาหมอยผู้ใดนี่
แรงๆ
ผู้ใดนี่ฉันมาเป็นตะชีแทนน้องเอ้ย
พี่วันนี้มาเต้นทำอะไรคะพี่
วันนี้เต้นกินก๋วยเตี๋ยวฟรีครับผม มาเลยค่ะใครเต้นแรงๆใครกินก๋วยเตี๋ยวฟรีครับ
อันนี้ได้กินฟรีใช่ไหมพี่
กินฟรีครับถ้ามาเต้นนะ ถ้าเต้นให้ฟรีเลยโปรโมชั่นครับเขาบอก
เศรษฐกิจไม่ดีนะช่วงนี้ เราก็ขายแค่10 บาท ให้คนในหมู่บ้านมาได้มากิน เด็กดึกก็ได้กินได้ เศรษฐกิจไม่ดีก็ ขายป้าก็มีก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟก๋วยเตี๋ยวต้มยำก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยจ้า ร้านป้าตั้งอยู่หมู่ 2บ้านนาเล่เดียว ตำบลหลักสักอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยช่วงนี้โปรโมชั่นเต้นให้แรงได้ผ่านได้กินฟรี